อ้อมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเอเชียทีค เรือสิริมหรรณพ เราย้อนวัยไปเล่นม้าหมุนกัน อร่อยมาก The best สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้อมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์นะคะ ไปดูกันค่ะว่าเอเชียทีคมีอะไรบ้าง วันนี้ไม่ได้ plan เลยค่ะว่าจะทานร้านไหน เพราะว่าที่นี่มีร้านอาหารหลากหลาย แล้วก็มีร้านขนมด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นร้านค้ามีขายของที่ระลึกขายเสื้อผ้ากระเป๋า กระเป๋าสานก็มีค่ะ นี่ค่ะทุกคน กระเป๋าสวยๆ มีร้านขายพรมด้วยนะคะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวแล้วนะคะ ร้านรองเท้ารองเท้าน่ารักมากค่ะ ร้านนี้เสื้อผ้าก็เก๋นะคะ มีเสื้อผ้าสีขาวๆ ใส่เที่ยวริมน้ำอย่างนี้เหมาะมากเลยค่ะ พวงกุญแจ ราคาถูกมากเลยค่ะ ร้านนี้ขายเครื่องหอมนะคะ ร้านนี้น่าสนใจเดี๋ยวแวะชมหน่อยนะคะ เขาจะแบ่งโซนเป็นเรียกเป็นโกดังนะคะ โซนโกดัง1 2 3 ตรงนี้เป็นโกดัง6ค่ะ มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง คนก็ชอบถ่ายรูปนะคะ ที่เอเชียทีคมีจุดถ่ายรูปหลายที่มากเลยค่ะ ว้าว มีทางเดินสวยจังเลย ร้านนี้มินิโซนะคะ ก็จะมีร้านแบรนด์ต่างๆ เหมือนในห้างค่ะ มีร้านไอศครีมด้วยนะคะ บรรยากาศริมน้ำอย่างนี้น่าถ่ายรูปมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทานอาหารกันเรามาถ่ายรูปเล่นกันก่อนดีไหมคะ เอาไว้โพสต์ลงโซเชียลค่ะ ชื่อเรือสิริมหรรณพนะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านเครื่องดื่มด้วยค่ะ มีม้าหมุนด้วยนะคะสำหรับครอบครัวที่มีลูกหลานเด็กๆก็สามารถพามาเล่นม้าหมุนได้ค่ะ ม้าหมุนสวยมากเลยค่ะ เหมือนงาน festival ในยุโรปเลยค่ะ ไปป๊าป๊าเราย้อนวัยไปเล่นม้าหมุนกัน
滴答呜滴答小可爱，是很乖。
จะมีกระเช้าให้เรานั่งนะคะ แล้วก็ผ่านเข้าไปข้างใน น่าจะเป็นเหมือนบ้านผีสิงอย่างนั้นนะคะ มีภาพที่น่าตื่นเต้นสนุกสนาน แล้วก็วนออกมาด้านนอกที่อังกฤษนะคะเขาก็มีลอนดอนอายค่ะ ของไทยเราก็มีชิงช้าสวรรค์แบบนี้นะคะ เป็นกระเช้า เราไปดูราคากันนะคะ ผู้ใหญ่ราคา 250 บาท เด็ก 150 บาทต่อ 1 คนนะคะ แล้วก็ VIP กอนโดล่า 2,000 บาทสำหรับ 2 คนถึง 5 คนค่ะ ที่เอเชียทีคนะคะ ถ้าใครจะมานั่งชิงช้าสวรรค์มาได้ทุกวันค่ะ เพราะเขาเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ เอ็นี่คุณลุงคนนี้เขาทำอะไรอยู่คะ ขอถ่ายรูปหน่อยละกันนะคะ นี่ก็เป็นร้านตีนะคะ เป็นร้านอาหารหม้อไฟ อาหารจีน โอ้โห อาหารทะเลน่าทานจังเลย ร้านตีนี่ด้านหน้าเขาติดป้ายอโลฮานะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะเขาติดป้ายไว้ พวกยำเนี่ยเริ่มต้นที่ 89 บาทค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารจานเดียวนะคะ มีเมนูหลากหลายเลยค่ะ นี่เป็นร้านสยามอินเดียนะคะ มีอาหารอินเดียหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ อาหารอินเดียที่ popular อย่าง chicken tikka ก็มีนะคะ มี arcade นะคะ แบ่งเป็นล็อกๆนะคะ เป็นร้านเสื้อผ้าของใช้กระเป๋า เขาแบ่งเป็นตรอกค่ะ ตรอก1ตรอก2ตรอก3ตรอก4เฮ้เหมือนละลายซับอย่างนั้นนะคะ มาแล้วซับหมด มีพรมสวยๆ เอาไว้แต่งบ้านนะคะ เรียกว่ามาที่เอเชียทีคนี่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งช้อปปิ้งซื้อของใช้เครื่องประดับของตกแต่งบ้าน ของที่ระลึก ทานอาหารอร่อยๆ ถ่ายรูปสวยๆ ริมแม่น้ำบรรยากาศดีวิวดีค่ะ
อ้อมชอบทานแกงส้มค่ะ เชฟตู่จากครัวใบเฟิร์นนะคะ ก็เลยส่งแกงส้มปรุงสำเร็จมาให้ค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษ เนื่องจากเชฟตู่เป็นเหลนสายตรงของคุณหญิงช่วง กับเจ้าพระยาสวัสดิ์นามสกุลเดิมของเชฟตู่ก็คือสุวรรณปัทมะค่ะ เป็นแกงส้มรสชาติดั้งเดิม ต้นตำรับ หรือว่าจะเรียกว่ารสชาววังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันแล้วก็ชิมด้วยกันเลยนะคะ ขวดหนึ่งก็จะมี น้ำแกงส้ม 500 มิลลิลิตรค่ะ ทำได้ถ้วยหนึ่ง2คนนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เทน้ำแกงส้มลงไปในหม้อนะคะ ที่เราตั้งไฟไว้แล้ว โดยไม่ต้องใส่น้ำเปล่าเลยค่ะ ปิดฝารอให้เดือด อ้อมกำลังจะทำแกงส้มชะอมชุบไข่ทอดใส่กุ้งสดค่ะ พอน้ำแกงเดือดนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ชะอมชุบไข่ทอดลงไปเลยค่ะแล้วปิดฝาไว้ค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กลิ่นของเครื่องแกงส้มหอมจริงๆเลยค่ะ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ รสชาติใช่เลยค่ะสำหรับคนที่ชอบรสชาติแกงส้มแบบคนไทยภาคกลาง ก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับเชฟตู่ครัวใบเฟิร์นได้ตรงนี้นะคะ น้ำแกงส้มปรุงสำเร็จโดยเชฟตู่ครัวใบเฟิร์น Aom Gen X เช็คแล้วอร่อยชัวร์
มีร้านอาหารให้เลือกมากมายหลายร้านเลยค่ะ เมื่อกี้ก็มีอยู่ในใจแล้ว2ร้านนะคะ คือโกดังทะเล แล้วก็ Happy Fish แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งค่ะ ชื่อร้านเขาน่ารักมากเลยค่ะ ชื่อร้านเขาคือ Why I Love You เดี๋ยวลองดูนะคะว่าทำไม Why I Love You ไปดูกันค่ะ Why ตัวนี้เขาสะกด WINY นะคะ โกดัง9นะคะ น่านั่งมากเลยค่ะ มีที่นั่งด้านในเป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็ที่นั่งด้านนอกเนี่ยจะได้ชมดนตรีสดค่ะ ว้าว มี live band ด้วย เดี๋ยวให้น้องแนะนำนะคะว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ขออนุญาตแนะนำนะคะตัวนี้โปรเซ็ตชุดละ 999 บาท main course ลูกค้าเป็นเมนูสเต็กลูกค้าได้เลือกได้หนึ่งเมนู พาสต้าลูกค้าเลือกได้หนึ่งเมนูค่ะ สลัดเลือกได้หนึ่งเมนู appetizer หนึ่งเมนูค่ะ ทั้งหมดคุณลูกค้าจะได้สี่เมนูเลย
เป็นอาหาร 4 คอร์สนะคะ
ค่ะ
4 คอร์ส ท่านประธาน approve แล้ว คุ้มค่ามากเลยค่ะ 999 บาท เมื่อกี้แอบเห็นเครื่องหมายบวกนิดนึงก็คือบวก service ใช่ไหมคะ
บวกตัวนี้ ไม่ใช่ค่ะ แนะนำเป็นโปรเครื่องดื่มค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าทานไวน์ปกติราคาไวน์จะอยู่ที่1,290
ค่ะ
บาท ถ้าเกิดร่วมกับเมนูชุดเซตอาหารนี้ ราคาไวน์จะเหลือที่ 999 บาท
โอ้ ราคาดีมากเลย เดี๋ยวเราไปชิมอาหารนะคะ ว่าจะอร่อยสมกับราคาหรือเปล่า ทุกคนคะ การส่งเสริมการขายนี่สำคัญมากเลยนะคะ พอเดินมาที่ร้าน Why I Love You มีพนักงานเนี่ยมาส่งเสริมการขาย เข้ามา upselling เราก็เลยรู้สึกดีที่เขาเสนอเมนูนะคะ และเสนอโปรโมชั่น ในที่สุดเราก็เลยเลือกทานร้าน Why I Love You ค่ะ เพราะว่าพนักงานเขามาบริการถึงหน้าร้านเลย เห็นเราเข้ามาเมียงเมียงมองมองถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้ เขาเข้ามาเสนอโปรโมชั่นเลย การส่งเสริมการขายเนี่ยมีผลมากๆเลยค่ะ ประมาณช่วงยุค 90 นะคะนางเอกกินน้ำส้มค่ะ ถ้าเขาเรียกว่าน้ำนางเอก แต่ว่านางเอกสมัยปัจจุบันนี้ต้องดื่มไวน์แล้วค่ะ อาหารเรียกน้ำย่อยค่ะ ยำขาหมูทอดนะคะ เดี๋ยวขอชิมเลยนะคะ อร่อยมาก เนื้อหมูนุ่มค่ะ รสชาติยำอร่อยค่ะ จานที่2มาแล้วนะคะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ แล้วก็ main course สเต็กปลากระพงค่ะ เดี๋ยวชิมสปาเกตตี้กันค่ะ ใช้ได้ค่ะ อร่อย มีความมันของซอสครีมนะคะ แฮมทอดกรอบอร่อยมากค่ะ เข้ากันร้านนี้ใช้ได้แนะนำมาทานเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมตัวนี้ ตัวนี้เป็น appetizer นะคะ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวขอทานต่อ เป็นไส้เห็ดข้างในนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเป็นแป้งบางกรอบค่ะ แล้วมีชีสอยู่ตรงนี้ จานนี้ the best ตัวนี้นะคะที่เพิ่งทานไปเนี่ยเป็นอาหารอิตาลีค่ะ ชื่อเคซาลิยาค่ะ ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ อันนี้แนะนำว่าต้องมาทานเลยค่ะ จะทานแบบสไตล์อิตาเลียนนะคะ นี่ทานแบบนี้ค่ะ แอบมุมมามนิดนึง ตรงนี้เป็นไส้เห็ด นี่ค่ะ ที่คำแรกที่อ้อมทานแล้ว รู้สึกเลยว่าอร่อยมาก จานนี้เป็นปลากระพงนะคะ เนื้อปลากระพงมีความสดน้ำซอสที่ราดเนื้อปลากระพงนะคะ มีความเค็มมันฝรั่งเขาจะทานมะนาวบีบมะนาวบนลงเนื้อปลานะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นมะนาวของทางยุโรป ผสมความเปรี้ยวของมะนาวแล้วเนี่ย ทำให้ เนื้อปลา มีรสชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้าน Why I Love You อาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยค่ะ อ้อมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวเอเชียทีคนะคะ ได้รับบรรยากาศดีๆ ริมแม่น้ำทานอาหารอร่อยๆช้อปปิ้ง ถ่ายรูปสวยๆนะคะ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆสำหรับ EP นี้อ้อมลาไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อมจะนั่งฟังเพล ชิลๆดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ กลับดึกๆหน่อยค่ะ วันนี้ ท่านประธานมาด้วย ไม่เป็นไรกลับดึกได้ บ๊ายบาย พบกัน EP หน้าค่ะ